ความลับที่ไม่เคยเปิดเผยในห้องฟิตเนส สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตผมตลอดกาล คุณเคยคิดไหมว่าเพื่อนที่คุณไว้ใจที่สุดอาจจะซ่อนความลับที่คุณไม่เคยคาดคิด เรื่องราวที่ไม่ใช่แค่การฝึกในฟิตเนส แต่เป็นความลับที่เกี่ยวข้องกับชีวิตทุกคนที่คุณรู้จัก และเมื่อคุณค้นพบมัน คุณจะทำยังไง มาร่วมติดตามเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและการเปิดเผยที่คุณไม่อาจคาดคิดในตอนจบ อย่าพลาดการค้นพบที่อาจทำให้ทุกอย่างในชีวิตคุณเปลี่ยนไปตลอดกาล เมียเพื่อนกับความลับในห้องฟิตเนสที่เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล เสียงของเครื่องจักรในฟิตเนสทำให้หัวใจของผมเต้นแรงขึ้น เหงื่อที่ไหลจากหน้าผาก มันไม่ใช่เพียงแค่ความเหนื่อยล้า แต่มันคือความรู้สึกบางอย่างที่ไม่สามารถบรรยายได้ มันเหมือนกับการที่ผมรู้สึกถึงการเฝ้ามอง ไม่ใช่แค่คนที่อยู่ข้างๆ แต่เป็นการมองที่เหมือนจะทะลุผ่านตัวผมไป ผมหันไปมอง เธอ เมียของเพื่อน ยืนอยู่ที่มุมห้อง แต่มีอะไรบางอย่างในแววตาของเธอที่ทำให้ผมชะงัก เหมือนเธอกำลังรออะไรบางอย่าง แต่เธอไม่ได้มองผมเลย เธอไม่รู้หรือว่าผมรู้จักเธอดีแค่ไหน เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ ผมเริ่มรู้สึกไม่คุ้นเคยกับการอยู่ที่นี่ เสียงของดนตรีที่ดังจากลำโพง มันดูเบาบางไปในตอนนี้ สายตาของเธอกลับไปที่กระจกบานใหญ่ แล้วเธอก็เริ่มเคลื่อนไหว เธอกำลังฝึกหนัก แต่แล้ว ขณะที่เธอก้มลงเพื่อยืดขา เสื้อยืดของเธอเลื่อนขึ้น เผยให้เห็นสัญลักษณ์บางอย่าง ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน รอยที่คุ้นเคย ผมรู้ทันทีว่ามันคือลายสักที่เธอพยายามซ่อนเอาไว้ ผมจำได้ว่า มันคือรอยเดียวกับที่ผมเห็นเมื่อครั้งหนึ่ง ในคืนที่ผมเคยไปเที่ยวกับเพื่อน และมันก็ดูเหมือนจะมีความหมายบางอย่างที่ไม่อยากให้ใครรู้ ผมกลืนน้ำลาย ลมหายใจเริ่มติดขัด ทำไมเธอถึงมีมัน ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ ไม่รู้ว่าทำไม แต่ความรู้สึกในตอนนั้นมันหนักหน่วง เหมือนหัวใจของผมกำลังถูกบีบให้แหลกสลาย ขณะที่ทุกอย่างรอบตัวฉันเริ่มหมุนไป แล้วผมก็ตัดสินใจที่จะเดินออกไป อย่างรวดเร็ว แต่เท้าของผมไม่ยอมเดิน เหมือนมีอะไรบางอย่างดึงผมเอาไว้ และเมื่อหันกลับไป ก็เห็นเธอยืนตรงนั้น มองมาที่ผม ในแววตาของเธอ มันคือการท้าทาย เหมือนเธอกำลังรอคำตอบบางอย่างจากผม คำตอบที่ผมเองก็ยังไม่รู้ว่าจะพูดออกไปยังไง มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนกับว่าผมติดอยู่ในโลกที่ไม่มีทางออก และในขณะที่ผมพยายามหาทางออกจากสถานการณ์นี้ สิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้ คือ ความลับที่อยู่ในห้องฟิตเนสนี้ มันไม่เพียงแค่เปลี่ยนแปลงการมองโลกของผม แต่มันทำให้ผมต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง ที่อาจจะทำให้ชีวิตของผมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และเมื่อผมเดินออกจากห้องฟิตเนสไปแล้ว ใจของผมก็ยังไม่สามารถปลดปล่อยจากสิ่งที่เกิดขึ้น เหมือนกับภาพนั้นจะตามหลอกหลอนผมไปทุกที่ เสียงของลมหายใจของผมเริ่มดังขึ้นในหัว แต่มันไม่ช่วยให้ผมสงบลง ผมต้องการคำตอบ ผมต้องการเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ว่าเธอทำแบบนั้นทำไม ในคืนนั้น เมื่อผมกลับมาถึงบ้าน ผมพยายามที่จะลืมเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ก็ยังไม่สามารถ ภาพของเธอในฟิตเนสยังคงติดอยู่ในความคิดของผม ความสงสัยที่มันไม่เคยหยุดอยู่ที่ใด ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ ผมเคยคิดว่าผมรู้จักเธอดี ว่าเธอเป็นคนเรียบร้อย ที่ไม่เคยทำอะไรเกินตัว แต่ตอนนี้ ทุกอย่างมันกลับดูแตกต่างไปจากเดิม เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ผมรีบหยิบมันขึ้นมาดู มันเป็นข้อความจากเพื่อน เพื่อนของผมคนเดียวที่รู้เรื่องนี้ เขาบอกว่า พรุ่งนี้มีนัดที่ฟิตเนสอย่าลืมไปนะ ผมอ่านข้อความนั้นแล้ว มันเหมือนกับการที่ผมถูกดึงกลับไปที่จุดเดิม ที่ที่ผมต้องเผชิญหน้ากับความจริง และมันก็เริ่มชัดเจนขึ้นในหัวของผม สิ่งที่ผมเห็นในห้องฟิตเนสไม่ใช่แค่การฝึกซ้อม มันคือคำใบ้ของอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถหลบหนีได้ อาจจะเป็นความลับที่เพื่อนของผมเองก็ไม่เคยรู้ หรืออาจจะเป็นอะไรที่เขาก็ไม่เคยคิดถึง และในวันต่อมา เมื่อผมกลับไปที่ฟิตเนส ผมเห็นเธออีกครั้ง คราวนี้เธอไม่ใช่แค่คนเดียว เธอยืนอยู่กับชายคนหนึ่ง ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน เขามองมาที่ผม ราวกับว่าเขารู้เรื่องทั้งหมด แล้วผมก็รู้ทันทีว่า ผมไม่ได้เป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่งในฟิตเนส ผมกลายเป็นส่วนหนึ่งของเกมที่ใหญ่กว่าที่ผมคิด และเกมนี้มันจะเปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล ทุกอย่างที่ผมเคยรู้ มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปทุกอย่างรอบตัวเริ่มดูพร่าเลือน เหมือนกับทุกสิ่งที่ผมเคยเข้าใจมันกำลังหลุดออกจากมือ และตอนนั้นเองที่ผมรู้สึกถึงแรงกดดันจากสิ่งที่ไม่รู้ เสียงหัวใจของผมดังขึ้นในหู เหมือนมันกำลังจะหลุดออกจากอก เธอยิ้มให้ชายคนนั้น แต่อย่างไรผมก็ไม่สามารถมองไปที่ชายคนนั้นได้เต็มตา มันเหมือนกับว่าผมเห็นสิ่งที่เขากำลังพยายามซ่อน แววตาของเขามันเต็มไปด้วยความหมายบางอย่าง ความหมายที่ผมไม่สามารถเข้าใจได้ในตอนนั้น ผมรู้สึกเหมือนตัวเองตกอยู่ในโลกที่แปลกประหลาด เหมือนกับว่าไม่มีอะไรที่ชัดเจน และในขณะที่ผมพยายามคิดว่าเกิดอะไรขึ้น เสียงของเพื่อนดังขึ้นจากข้างหลัง อย่าหลบหนีจากสิ่งที่เธอทำไปเลย ผมหันกลับไปมอง เพื่อนของผมยืนอยู่ตรงนั้น เขาทำสีหน้าเคร่งเครียด เหมือนกับว่าเขารู้ทุกอย่าง เหมือนกับว่าเขาควบคุมทุกสิ่ง แต่ผมกลับรู้สึกเหมือนเขากำลังบีบให้ผมไปข้างหน้า ไปสู่สิ่งที่ผมไม่อยากรู้ เธอไม่ได้ทำอะไรผิดนะ เขาพูด แต่คำพูดนั้นกลับทำให้หัวใจของผมเต้นแรงขึ้น มันไม่ใช่คำปลอบใจ มันคือคำที่ทำให้ผมรู้สึกเหมือนถูกลากเข้าสู่กับดักที่ใหญ่ขึ้น ผมรู้ว่าเขาไม่ได้พูดเรื่องธรรมดา มันคือการบอกผมว่า ผมเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวนี้แล้ว ไม่ว่าจะพยายามหลบหนีอย่างไรก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และผมไม่สามารถย้อนกลับไปได้อีก เสียงของห้องฟิตเนส เสียงของเครื่องจักร เสียงของลมหายใจที่ยาวขึ้นของทุกคน ทุกอย่างกลายเป็นฉากหลังที่เบาบางลง จนทุกอย่างดูเงียบสงัด และในช่วงเวลานั้น ผมรู้สึกเหมือนตัวเองถูกจับตามองจากทุกคน ไม่มีที่หลบหนี ไม่มีทางที่จะกลับไปเหมือนเดิมได้ ทุกสิ่งที่ผมเคยเชื่อ ทุกสิ่งที่ผมเคยคิด มันกำลังแตกสลาย และผมยังไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะพาผมไปไหน แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ใจ คือมันจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ชีวิตผมจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การตัดสินใจทุกครั้งจะต้องคิดให้ดี เพราะสิ่งที่ผมรู้ตอนนี้ มันทำให้ผมต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ผมไม่เคยคาดคิดมาก่อน และมันจะมีผลกับทุกคนที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของผม หรือแม้แต่เธอเมียของเพื่อน ในห้องฟิตเนสนี้ ทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันคงไม่เป็นแค่ความลับที่เก็บเอาไว้ มันคือความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และมันจะเปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล ทุกอย่างในชีวิตของผมเริ่มพลิกผันอย่างรวดเร็ว เหมือนกับการที่ผมถูกโยนเข้าสู่โลกที่เต็มไปด้วยความสับสน ผมเดินออกจากฟิตเนสไปด้วยความรู้สึกไม่มั่นคง ใจของผมยังคงเต้นแรง เหมือนทุกอย่างกำลังจะหลุดมือ เพื่อนของผมที่เคยไว้ใจ ตอนนี้กลับกลายเป็นตัวละครที่มีความลับที่ผมไม่สามารถเข้าใจได้ ภาพของเธอในห้องฟิตเนสยังคงติดอยู่ในหัว แววตาของเธอที่เต็มไปด้วยความหมายที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ความรู้สึกเหมือนผมกำลังเข้าไปในวงจรที่ไม่มีทางออก แต่ผมยังไม่สามารถยอมรับมันได้ คำถามมากมายยังคงกวนใจผม เธอทำแบบนี้ทำไม ทำไมเขาถึงซ่อนเรื่องนี้จากผม คำถามที่ไม่มีคำตอบ และสิ่งที่ทำให้ผมกังวลยิ่งขึ้น คือการที่ทุกอย่างนี้มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ มันไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆอีกต่อไป มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตทุกคนที่ผมรู้จัก การที่เพื่อนของผมและเธอซ่อนความลับนี้ มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนทุกอย่างที่ผมเคยเชื่อ มันถูกพังทลายไปหมดแล้ว ผมต้องการคำตอบ แต่คำตอบที่ผมได้รับ มันกลับทำให้ผมรู้สึกเหมือนตกอยู่ในกับดักที่ยิ่งใหญ่ขึ้น ผมพยายามจะพูดคุยกับเพื่อนของผม แต่เขากลับหลบหน้าผม เขาไม่กล้ามองตาผม เหมือนกับว่าเขารู้ว่าเขากำลังทำอะไรผิด แต่ก็ยังไม่ยอมรับมัน เขาหลบหลีกคำถามของผม เขาพยายามจะทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องเล็ก แต่ผมรู้ดีว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเล็ก มันคือเรื่องที่สามารถทำลายทุกอย่างได้ และเมื่อเวลาผ่านไป ผมเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง เหมือนกับว่าอะไรบางอย่างในตัวผมกำลังแตกสลาย แต่บางอย่างในตัวผมก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้น มันเหมือนกับการที่ผมต้องตัดสินใจว่า ผมจะยอมรับมันและเดินไปข้างหน้า หรือจะหาทางหลีกเลี่ยงจากมัน แต่เมื่อถึงจุดหนึ่ง ผมรู้ว่าการหลบหนีจากความจริง มันไม่สามารถทำให้ผมหลุดพ้นจากสิ่งที่เกิดขึ้น และในที่สุด ผมก็เลือกที่จะเผชิญหน้ากับมัน เพราะผมรู้ว่าไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เลวร้ายหรือดี มันจะเปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล และไม่มีทางที่ผมจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม สิ่งที่ผมเผชิญในตอนนี้ มันจะทำให้ผมแข็งแกร่งขึ้น และมันจะเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของผม ความลับที่ถูกซ่อนไว้ ตอนนี้มันจะถูกเปิดเผย และมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ผมไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ในช่วงเวลานั้นความสงบเงียบที่เคยมีในชีวิตผมกลับหายไปหมดสิ้น ผมรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในกระแสน้ำที่แรงเกินกว่าจะต้านทาน ทุกสิ่งที่เคยคุ้นเคยกลับกลายเป็นเรื่องที่ไม่อาจเข้าใจได้อีกต่อไป ภาพของเธอในฟิตเนสยังคงชัดเจนในความคิดของผม เหมือนกับเธอจะอยู่ในทุกที่ทุกเวลาที่ผมไป ทุกครั้งที่ผมมองหน้าผู้คนรอบตัวผมไม่สามารถหยุดสงสัยว่าใครอีกที่อาจจะมีความลับแบบเดียวกัน มันทำให้ผมเริ่มตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่ผมเคยเชื่อ เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของผม มันเกี่ยวข้องกับเพื่อนของผม กับเธอ กับทุกคนที่อยู่ในชีวิตของผม ผมพยายามหาคำตอบ แต่ทุกคำตอบที่ได้กลับยิ่งทำให้ผมรู้สึกถึงความมืดมิดที่เพิ่มขึ้น ไม่มีใครที่สามารถให้คำอธิบายที่ชัดเจนได้ แม้แต่เพื่อนของผมเองที่ดูเหมือนจะหลบเลี่ยงไม่ยอมตอบคำถามใดๆ ทุกคำถามที่ผมถามเหมือนจะกลายเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบ และในขณะที่ทุกอย่างดูเหมือนจะสับสนไปหมด ผมกลับเริ่มเห็นบางสิ่งที่อาจจะช่วยให้ผมเข้าใจ บางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความเงียบงันของทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ในคืนนั้น ผมกลับไปที่บ้านของเพื่อน ผมรู้ดีว่าผมต้องทำบางอย่าง ถึงแม้ว่าผมจะไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร แต่มันคือสิ่งที่ต้องทำ เมื่อผมไปถึงบ้าน เพื่อนของผมไม่อยู่ แต่ภายในบ้านนั้นมีความเงียบที่แปลกประหลาด เหมือนมีบางอย่างที่ยังไม่ถูกเปิดเผย ทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนจะหยุดอยู่ แต่ผมไม่สามารถปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ต่อไป ผมต้องเจอความจริง เพราะผมรู้ดีว่า หากไม่เผชิญหน้ากับมัน ผมจะไม่มีทางรู้ว่าเรื่องราวนี้จะนำพาผมไปไหน และในที่สุดผมก็พบสิ่งที่ผมต้องการ มันอยู่ในห้องลับที่ไม่มีใครรู้ มีกล่องไม้เก่าๆวางอยู่บนชั้นวางของ เมื่อผมเปิดกล่องนั้น มันมีเอกสารบางอย่างที่ถูกบรรจุอย่างระมัดระวัง เอกสารที่ทำให้ทุกคำถามของผมมีคำตอบ คำตอบที่ทำให้ผมเข้าใจทุกอย่างที่เกิดขึ้น ตอนนั้นเองที่ผมรู้ว่า ทุกสิ่งที่ผมเคยคิดว่าเป็นแค่ความลับ มันกลับเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ใหญ่กว่าที่ผมคาดคิด และในตอนนี้ ผมไม่สามารถย้อนกลับไปได้อีกแล้ว สิ่งที่ผมทำได้แค่เดินต่อไปข้างหน้า เพราะการที่ผมได้เห็นความจริง มันจะทำให้ผมต้องเลือก เลือกว่าจะเดินไปทางไหน เลือกว่าจะรับมือกับมันอย่างไร และทุกการตัดสินใจในตอนนี้ จะมีผลต่อชีวิตของผมตลอดไป มันไม่ใช่แค่ความลับอีกต่อไป มันเป็นการเปิดเผยความจริงที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยง และทุกอย่างที่เคยเป็นมันจะเปลี่ยนไปอย่างถาวรความจริงที่ผมพบในกล่องไม้เก่านั้น มันไม่ใช่แค่ข้อมูลธรรมดา มันคือการเปิดเผยบางสิ่งที่ลึกซึ้งมากกว่าที่ผมคิด มันเป็นเรื่องราวที่เชื่อมโยงทุกสิ่งในชีวิตของผมเข้าด้วยกัน และมันทำให้ผมเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น สิ่งที่ผมเห็นในเอกสาร มันคือการรับรู้ถึงความลับที่ถูกซ่อนเอาไว้อย่างมิดชิด มันไม่ใช่แค่การฝึกซ้อมในฟิตเนส มันคือการเชื่อมโยงกันระหว่างคนที่ผมเคยไว้วางใจ และคนที่ผมไม่เคยคิดว่าพวกเขาจะมีส่วนเกี่ยวข้อง จากเอกสารในกล่องไม้ผมรู้ว่า เพื่อนของผมไม่ได้เป็นแค่ผู้ชายธรรมดา เขามีความเชื่อมโยงกับคนในวงการที่มีอิทธิพล และเธอเมียของเขา ก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้หญิงที่มีชีวิตเรียบง่าย เธอคือคนที่มีบทบาทสำคัญในเครือข่ายที่ซับซ้อนนี้ ซึ่งทุกสิ่งที่ผมรู้ มันทำให้ผมต้องตั้งคำถามใหม่ ทุกการกระทำของพวกเขามีความหมายที่ลึกซึ้ง และตอนนี้ผมก็เริ่มรู้ว่าผมไม่สามารถหลบหนีจากมันได้อีกต่อไป ความจริงที่ผมค้นพบ มันไม่เพียงแค่ทำให้ชีวิตผมสั่นคลอน แต่มันทำให้ผมต้องเลือกว่าจะไปทางไหน ผมต้องเลือกว่าจะยอมรับความจริงนี้หรือจะพยายามปฏิเสธ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่ง การปฏิเสธมันไม่สามารถหลีกหนีความจริงที่อยู่ตรงหน้าได้ ผมต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้น และผมก็รู้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้ จะเป็นการตัดสินใจที่ส่งผลถึงอนาคตของผมอย่างมาก มันทำให้ผมรู้ว่าไม่มีทางที่จะกลับไปเหมือนเดิม ทุกสิ่งที่ผมเคยเข้าใจเกี่ยวกับเพื่อนของผม เกี่ยวกับเธอ เกี่ยวกับทุกคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ มันถูกทำลายลงไปหมด และในตอนนี้ ผมต้องก้าวไปข้างหน้า เลือกที่จะรับรู้ความจริงและเดินต่อไป หรือเลือกที่จะปิดตาและปล่อยให้ทุกอย่างผ่านไป ไม่ว่าจะเลือกทางไหน สิ่งหนึ่งที่ผมรู้แน่ คือการตัดสินใจในตอนนี้ มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตผมไปตลอดกาล มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และทุกคำถามที่ผมเคยสงสัย มันจะมีคำตอบในที่สุด แม้ว่าคำตอบนั้นจะทำให้ผมต้องเผชิญกับความเจ็บปวด แต่ความจริงที่เปิดเผยออกมา มันจะเป็นการปลดปล่อยบางอย่างในใจผม ที่ผมไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น ความลับที่เคยถูกซ่อนเอาไว้ ตอนนี้มันไม่สามารถหลบหนีได้อีก และการเดินหน้าของผมในเส้นทางนี้ จะทำให้ผมกลายเป็นคนที่แตกต่างจากเดิม ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี มันคือการเลือกที่ผมต้องทำ และการตัดสินใจนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งในที่สุด ผมก็ยอมรับความจริงที่ซ่อนอยู่ในนั้น มันไม่ใช่แค่การเปิดเผยความลับที่ทำให้โลกของผมพังทลาย แต่มันคือการที่ผมต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ความจริงไม่เคยง่าย มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความสับสน แต่ก็ทำให้ผมเข้าใจว่า การปิดตาและหลีกเลี่ยงไม่สามารถทำให้ปัญหาหายไปได้ ผมเรียนรู้ว่า บางครั้งเราต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่สามารถหลบหนีได้ ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหน มันทำให้ผมเติบโต มันทำให้ผมรู้จักตัวเองมากขึ้น และทำให้ผมเข้าใจว่า ทุกการตัดสินใจมีผลต่อเส้นทางชีวิต หลังจากทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ผมไม่ได้กลับไปเป็นคนเดิม แต่ผมไม่เสียใจ ผมรู้ว่า ชีวิตของผมจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ในความเป็นจริงนั้น บางครั้งการที่ทุกอย่างพังทลายลง มันทำให้เราสามารถสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาได้ ผมเลือกที่จะเดินไปข้างหน้า พร้อมกับความรู้ใหม่ที่ได้เรียนรู้ และในที่สุด ผมได้ปล่อยให้ความจริงได้เปิดเผยออกมา ปล่อยให้ตัวเองได้พักจากการซ่อนเร้น และยอมรับสิ่งที่เป็น ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่แค่ไหน มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต และที่สำคัญที่สุด มันทำให้ผมเข้าใจว่า ชีวิตมันไม่เกี่ยวกับการหลบหนีจากความจริง แต่คือการเรียนรู้ที่จะรับมือกับมัน ด้วยความกล้าหาญและยอมรับในตัวเอง และตอนนี้ ผมไม่รู้อนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ผมรู้ว่า ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ผมจะเดินต่อไป ในเส้นทางที่ผมเลือกเอง โดยไม่มีอะไรที่ผมต้องหลบหนี และไม่มีอะไรที่ต้องซ่อนเร้นอีกต่อไป